เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการลงยานะคะ ด้วยสี enamel ของเรา ซึ่งแบบที่เฟรเรียกวันนี้นะคะ เป็นเหมือนต้นไม้เนอะใดๆและสีที่ใช้นะคะ คือใช้สีสี่เก้าหนึ่งนะคะ สีออกชมพูม่วงๆเนาะเราลองมาลองดูกันจ้า แกคือจังหวะเนี้ย หนูเทผิดจ้า คุณแม่หนูขอโทษ คือจริงๆมันต้องเอ่อเอาสีเนี่ยมาใส่แผ่นพลาสติกเนยอีนี่คือความมั่นไงใส่ลงไปในกระดาษเลยให้มันจบเราก็ต้องย้ายมาใหม่ ให้โอกาสกันเด้อไอ้ในส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะใส่ทำให้ตัวไม่เกิดฟองนะ แล้วก็ตัวทำให้สีแข็งนะคะ เวลาที่เราระบายลงไปแล้วเนาะก็เอามาผสมแล้วมาโคเลกัน หนึ่งถึงสอง หยดอะไรงี้แล้วแต่นะคะอ c เซสซอรี่ทำโคเลโคเลจ้านี่จ้านี่คือตอนที่กำลังทำหรือขั้นตอนกำลังลงนะคะ สีนี้น่ารักนะ เสร็จแล้วค่ะ และนี่ที่เฟยจะทำก็คือมีการ mix and match นะคะ เอาสีนู้นสีนี้มาทำมา adapt ทำให้ดูไม่จืดชืดนะคะ แต่ก็จืดอยู่ดีอะ <laughs> บ๊ายบาย